นี่นะครับ นี่นะครับ
ยังใช้เน็ต 4G อยู่เลยเนี่ย
Samsung Galaxy นะครับ Samsung Galaxy
J2 มั้ง J2 ปลายอะไรสักอย่าง
นี่ครับ Samsung Galaxy เก่ามากเลยนะครับ เก่ามากเลย ยังมีกล้องเดียวแล้วก็ใช้ 4G อยู่นี่นะครับ
ว้าว แป๊บเดียว 4% แล้ว ว้าว
เครื่องแรกที่ผมใช้นะครับ นี่
ถ่ายแป๊บนึง
อันนี้เพื่อนผมถ่ายก่อนนะครับ รอสักครู่
กล้องกลับ
นี่นะครับ
แท็บเล็ตถ่ายได้ไหมเนี่ย ยังตึง
นี่นะครับ App Store
มาดูรูปกันนะว่ามันมีอะไรบ้าง
มีรูปอะไรบ้าง
ไหนวะ
ไหน
แกลเลอรี่คือโอ้โห
นี่ นี่
รูปยังเก่า
กล้องถ่ายรูป
ในแกลเลอรี่มี 127 รูป อันนี้เพิ่งถ่ายเมื่อปีที่แล้ว
ใช่ครับ เพิ่งถ่ายปีที่แล้ว
อันนี้อะไร ปีที่แล้วผมก็ปลูกมาแล้วฮะ กล้องมันไม่ค่อยชัดเท่าไหร่
นะครับ
อ๋อ ไซส์นี่
อันนี้ก็ตอนผมตอนเด็กนะครับ ตอนเด็ก เด็ก เด็ก เด็กน้อย นี่ครับ ที่ผมถ่าย
รถกูนี่
เออ
กูนี่
รถกูเนี่ย รถอันเก่า เนี่ย รถอันเก่ามึงเนี่ย
คันนี้เหรอ
คือมันเป็นวิดีโอนะ ฉันจำได้
ถ่ายเกิบอ่ะ
เออ นี่เมื่อก่อนเด็ก ตอนเด็กมากเลยนะครับ ก็
กูเอง กูเอง กูเอง
นี่ครับ ตอนเด็กๆมากเลย
โอ้ย มันยังเป็นโซฟาสีม่วง สีน้ำเงินอยู่เลย ตอนนี้เปลี่ยนเป็นตัวโซฟาสีดำแล้ว ไอ้โซฟายาวอะ
นี่ครับ ก็เป็นรูปสมัยเด็กผมก็ ผมก็ชอบนะครับ
อุ้ย เห็นรถแล้วติดใจ
นี่โพสนะครับ โพส นี่ก็ผม ผมหน้าสยายยิ้มมากเลย
ใครวะเนี่ย
นี่ผม
ใครก็ไม่รู้เนี่ย
อันนี้รูปบ้านกรุงเทพผมนะครับ
อันนี้น่าจะเองมั้งเนี่ย ดูทรง
ใช่ อันนี้ก็ อันนี้ Happy Birthday to you นะครับ แล้วก็ Happy Birthday to you อีกอันหนึ่งครับ Happy Birthday นี่ก็กระเป๋าอันเก่าที่สุดของผมนะครับ
ปัจจุบันอยู่ในจังหวัด
หายตัว
<laughs> ปัจจุบันอยู่ในจังหวัด
นี่นะครับ ตอนอันนี้ใคร มิก อันนี้มิวครับ นี่มิว น้องผม น้องใครไม่รู้ อันน้องสองคนนี้แหละ อันนี้ก็ใครวะ
ไม่รู้ช่างแม่ง มีใคร
อันนี้เป็นปู่ย่าตายายนะครับ ที่ไปไหว้พระกัน อันนี้ก็งานบวช
ใคร
ไม่รู้นะครับ
ใช่
ผมยังไม่เกิด ผมยังไม่เกิดตอนนั้น
ใช่แม่เว้ยเปล่าวะ เพราะว่าแม่เว้ยเกิดตอนเสียพอดีเลย
แม่ผมไม่เป็นไรหรอก
ก็ตอน
นอกจาก
นี่ก็ปู่ผมนะครับ ปู่ผม
อันนี้ 4K ขึ้นมาหน่อย
ก็คือย่า
ขอจบแต่เพียงเท่านี้